มาสวัสดีครับอ้วน สวัสดีครับ ไป วันนี้เราก็ ไปหาซื้อของกิน บูปลาเค็ม กินนะ ปลาทูเค็ม ดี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  ระวังหมาน้อย ตกใจ หมาจะกัด นี่มันเลาะตลาด ตลาดแรงกุสุมานไข่ไหม ไข่ลูกไหม
ย ายลี่เราลำเอียงเรียบร้อยแล้วถ่ายหน่อยมา
ไข่ กินไก่เหรอ กินไก่เหรอ
เราอยู่แต่เฮาเขาเราไปเอากิน กระปู
เอาอะไรมันเหลือแค่นี้แล้วมีกุ้งมีกุ้งเท่าไหร่ครับ
เอากระทำข่าวเราจะเราแล้วรับอะไรคะ
กุ้งเท่าไหร่
กุ้งห้าสิบค่ะ
เอาไหม เอากุ้งก็ได้
กุ้งหนึ่ง
ไอ้นั่นดิ
อันนี้ห้าสิบ
โอเค
อันนี้เลยเหรอคะ
เอาจ้ะ
เป็นหนึ่งร้อยค่ะ
สองอย่าง ไก่เบิดแล้วเนาะ ไม่ทันไก่เลย
คือมั่นใจแท้ คือมั่นใจแท้คะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปได้ทำนี้แล้วลูก โอเคอ่ะ ไม่มีอะไรละ เดินเลาะดูตลาด ช่วงนี้มันเงียบแล้วมันวายแล้ว ตลาดแรงมันเงียบนะ เรามาแรงเกินละมันวายแล้วเขาเรียกว่าตลาดวายเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าตลาดวายปะ ตลาดวายคือตลาดเขาเขาเริ่มเก็บแล้ว เขาเริ่มเก็บแล้วมันไม่มีของ มันหมดแล้ว หมดไม่มีแล้ว มาแรงเกินนะครับมาเย็นเกินตลาดกุสุมานบ้านเรา ของป่าก็ไม่ค่อยมีน่าจะมาช่วงเย็นๆถึงจะมี ตอนนี้คือ แทบจะ ไม่มีของแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปครับ กลับแล้วครับ อ่าวาร์ปมาถึงนี่อย่างไวมาอ้วนเอารถเข็น นะก็จะซื้อซื้อของซื้อของ ซื้อของไปให้แม่เนาะ เลือกเอารถเข็นเลย นี่เรามาช้อปปิ้งกันอู้ ปึ๊บ ระวังลื่น ค่อยๆเดินค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอเค ไปช่องนี้ เลี้ยวซ้าย เราจะมาซื้อของ เข้าบ้านให้คุณปุ้ยนะ ตรงไป อู้เป็นไง อู้เดี๋ยวเดี๋ยวขนมตรงนี้เยอะจังแถม โปรโมชั่นหรือยังไง สี่สิบห้าบาท สี่สิบสอง มันคืออะไรอ่ะไม่ถูกจัง กัมมี่ กัมมี่ ขายดีนะพวกนี้ อ่ะเจ้าเจ้าตัวเลือกแบบไหนชอบแบบไหนลองดิ ลองเลือกบ้างดิพอให้เลือก อันนี้สองบาทในห้าบาท เออ อ่ะเราเอาเจ้าตัวมาผู้เชี่ยวชาญเรื่องขนมมาเลือกเลย เป็นแนวใดขนมยังไงอร่อย อ่ะสองกล่อง เฮ้ยสองสองอย่างดิไม่ใช่สองกล่องเอาอีกอย่างหนึ่งคืออะไร <laughs> มีไหมข้างบนนี่ไหม พวกนี้ไหม ฮะ ไม่เอาอ่ะ
เอา
แบบนี้อ่ะ อันนี้ก็ได้นะ
อืม
นี่คือตะกอนช็อกโกแลต อ่ะโอเคมาจัดไป
นะ
หึ โอเคมา เขียนต่อมาทางนี้ ตันหมูอ้วนมาซื้อขนมนะครับ มาทางนี้ ไหนเครื่องดื่มมานี่มาซอยนี้ซอยนี้ นี่ไง วู้ นี่ด้วยขวดจัมโบ้ หนึ่งสองสาม หกอืม อืมแล้วก็ แล้วก็อะไรนี่น้ำมะตาล ลองดิ
น้ำตาล
เจ็ด
เฮ้ย น้ำตาลชื่อมันก็ตรงเกิน
เอาก็น้ำตาลไง <laughs> ตรงไหมล่ะ
ก็คิดว่าทำมาจากน้ำตาลแท้ๆแต่ที่แท้มันเป็นคนละตาล
เออ เจ็ดสิบห้า
มันเป็นตาลอยู่บนสูงสูง
อ้าวแปด อืม ไป เอาขนมเลย อ๋อขนม นี่เหรอ ขายดีเนาะ
ใช่
อ่ะ อืมมามาถอยมา ติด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  อืม <laughs> อะไรอีก ทางนี้เหรอ
อุ้ยตอก
เป็นไง ถูกใจไหมขนมวันนี้ อ่าโอเคจ้าไปไปเครื่องหลัง อู้นย้ายไปล็อกโน้น จ่ายเงินกันนะครับ โอ้มา คิดเงินกันนะครับ ไม่ เป็นไง ครบ ครบเซต โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่รับชม เราจะกลับบ้านแล้วเนาะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ